ครับ เพราะเดี๋ยวนี้ทุกช่องอย่างเดียวก็ไม่ได้แล้วยูทูบเบอร์ก็เยอะ นักข่าวอิสระก็มากนะครับ พลเรือนชมรมสมาคม องค์กรต่างๆนานามาเตรียมความพร้อมกันเพื่อ และอีก
เทศบาลเมืองเขารูปช้างได้นำกำลังผสม จำนวนสองร้อยป๊อกครับ
ตอนนี้ ท่านรองผู้ว่ากำลังตรวจกำลังพลอยู่นะครับ
นี่ของของอำเภอเมือง
อำเภอเมืองครับ พะวงครับ
ของประมง
พะวงครับ
อ๋อตำบลพะวงพะวงเทศบาลใกล้เคียงนะ
ส่งข่าวกันมาครับตอนนี้ท่าน
ครับ
อย่าลืมนะครับพี่น้องประชาชน
อันนี้ชุดส้มๆที่ไหนอันนี้
การป้องกันเทศบาลเมืองเขาลูกช้างครับ
อ๋อ
บ้านใด
เท่าไหร่อันนี้กำลังพล
ติดตาม
ยี่สิบสี่นายครับ
ตอนนี้เนี่ยมีหลายคนถามว่า กระสอบทรายแจกหรือยัง
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคน
บางทีก็แจก
อบจครับ
ก็แจกกันไม่พอ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา วันนี้พร้อมรับการตรวจแล้วครับ
ครับขอบคุณ ยืนอีกสักชั่วโมงนะครับ โอเคขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคน
น้ำ
แสดงว่านายกไปเอามาหมดเลยพื้นที่ข้างเคียงบูรณะ
น้ำรอบนะครับสายหนึ่งสายสองสายสามแล้วก็แขนงย่อย บ้านเลขที่ไหนซอยไหนแค่นั้นพอนะครับ ช่วยกันดูช่วยกันแลครับ เพราะอย่างน้อยเสียตอนนี้ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของเขารูปช้างจะเป็นเขตปลอดถังขยะ พอไม่มีถังปุ๊บทิ้งลงคูดีกว่าเว้ยอ้าว ขณะนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับ
เปิดศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินกรณีอุทกภัย วาตภัย และโคลนถล่ม เทศบาลเมืองเขารูปช้างในเขารูปช้าง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคำสั่งจัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะภัย และดินโคลนถล่มเทศบาลเมืองเขารูปช้าง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย สถานการณ์ควบคุมการปฏิบัติงานในการแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากภัยพิบัติต่างๆ ให้เป็นรายงาน กับหน่วยงานต่างๆ ภายในแก่ผู้ประสบภัยพิบัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช่น การรับแจ้งเหตุความเดือดร้อน การสนับสนุนน้ำดื่ม น้ำสะอาด รวมถึงอุปโภคบริโภคที่จำเป็น ภัยเขต สิบสอง สงขลา สำนักงานทรัพยากรน้ำภาค แปด องค์การบริหารพัฒน์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสงขลา และหน่วยงานอื่นๆนะครับ อีกเป็นจำนวนเทศบาลเมืองเขารูปช้าง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมมอบอุปกรณ์
เทศมนตรีเมืองเขาลูกช้างนะครับ ท่าน นราทิ้งอยู่ ภาคีของ ของลูกช้างนะฮะแล้วก็ ท่านผู้มีเกียรตินะครับที่เคารพรักทุกท่าน ผมกราบขออภัยนะท่านมากันเยอะเดี๋ยวผมเอ่ยนามมากนี่ ท่านนายกจะเป็นลมครับ ดูมรสุมที่พัดผ่าน บ้านเราก็คือและจะเป็นเช่นนี้มา มาโดยตลอดนะครับ อันนี้ก็ส่งผลให้จังหวัดสงขลาของเราเนี่ย ตั้งแต่เดือนพฤษภานี่เราอาจจะมี ความกดอากาศต่ำนะครับมี ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ นะครับแล้วก็ การที่เทศบาลเมือง
สองหนึ่งพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ขอเชิญครับขบวนด้วยแล้วครับเทศบาลเมืองเขารูปช้างปรบมือดังๆให้กำลังใจครับตามด้วยงานเทศกิจครับงานเทศกิจเทศบาลเมืองเขารูปช้างนี่ครับทัพเรือภาคที่สองครับทัพเรือภาคที่สอง หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์ทะเลไทยมีนาวีนี้เฝ้าวันนี้มาเฝ้าดูแลเขารูปช้างกันครับทัพบกครับทัพกองพันทหารปืนใหญ่ที่ห้านะครับราชาแห่งสนามรบนะครับราเพราะคนดีจากเยาวชนนะครับอสครับอสอาสาสมัครจังหวัดกองร้อยอสจเมืองสงขลา วันนี้แดดร้อนไม่กลัวนะครับเราจะเวียนไปถึงหาดใหญ่แล้วก็กลับมาปรบมือให้กำลังใจดังๆอบจสงขลาครับอบจสงขลาภายใต้การนำของนายไพเจนมากสุวรรณนะครับนายไพเจนมากสุวรรณวันนี้ส่งนายปรีชัยมาละวันโนนะครับที่ปรึกษามาเป็นตัวแทนนครสงขลานะครับนครสงขลาเครือข่ายสมิลา นครสงขลาเครือข่ายสมิลาไปเรือนเคียงเรือนพี่เรือนน้องนะครับ มีคันเล็กคันใหญ่นี่รถกู้ภัยนะครับรถกู้ภัยนะครับสนับสนุนนะครับฝ่ายสนับสนุนจากเทศบาลตำบลกอแต้โดยนายรอเซ็งไหลเจริญนะครับ เทศบาลกอแต้เป็นตำบลกอแต้ต่อมาครับเทศบาลเมืองเขารูปช้างเราก็จะยกฐานะเป็นเทศบาลนครเขารูปช้างให้จงได้นะครับภายใต้การนำของนายณราเดชคำทัพนะครับนายพิทักษ์สุวรรณโนนายสรัญยูมุขวันนะครับนี่เทศบาลเมืองเขารูปช้างรถที่ยังแววอยู่ไม่ใช่บอกว่าไม่เคยทำงานนะครับทำงานแต่เราขยันขัดครับแล้วก็เพิ่งได้รับการส่งมอบจากอบจด้วยนี่กรมทรัพยากรน้ำน้ำทางระบายน้ำน้ำไปไม่ได้เราจะเปิดให้เทศบาลเมืองอ้าวนี่รถบรรทุกหกล้อท้ายเป็ดหกล้อท้ายเป็ดนะครับแจกของรับของส่งของรถน้ำรถบรรทุกน้ำจากคลองช่างนี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผู้ชีพยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีเงินเดือนไม่มีเงินดาวไม่มีค่าตอบแทนทำงานด้วยใจตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับปิดท้ายรถตรวจการปรบมือดังๆครับให้กับตัวของเราเองนะครับ เราพร้อมแล้วครับที่จะ ช่วยเหลือ